สวัสดีครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำวิธีการถอดตัวบอดี้ของตัวรถ แมคโคร แคท สามสองศูนย์ นะครับ ตัวบอดี้ของรถแมคโครนะครับ มันก็จะมี ตรงนี้มันจะมีน็อตอยู่ด้านหลังนะครับสองตัวบริเวณนี้นะครับ เวลาที่เราจะทำการถอดบอดี้เราก็ถอดน็อตสองตัวนี้ออกมานะครับ แล้วก็ทำการถอดหัวเก๋ง บริเวณหัวเก๋งเนี่ยนะครับ ให้เรางัดบริเวณนี้นะครับ งัดบริเวณนี้ แล้วก็ดึงหัวเก๋งออก เอามืองัดไว้นะครับ เอามืองัดไว้แล้วก็อีกมือนึงจับดึง ออกยากจัง โอเค นะครับ งัดบริเวณนี้นะครับ แล้วก็ดึงหัวเก๋งออกมา มันก็จะหลุดออกมาอย่างนี้นะครับ ดึงออกมาได้เลย ในตัวรถนะครับ เราก็จะสามารถยกตัวบอดี้ขึ้นมาได้เลย อ่ะ ยกไม่ได้ มันจะมีล็อกบริเวณนี้อีกตัวหนึ่งนะครับ ให้เราเอาไขควงปากแบนนะครับ งัด งัดตรงนี้ แล้วก็ดึงขึ้น มันจะมีอยู่สองล็อก เดี๋ยวขออนุญาตวางกล้องนิดนึงนะครับ อ่ะ อันนี้งัดเสร็จแล้วครับ งัดแล้วก็ดึงขึ้นมา เราก็จะสามารถดึงตัวบอดี้ขึ้นมาได้นะครับ โอเค เรียบร้อยนะครับ ในตัวรถนะครับ ก็จะมีตัว receive วางอยู่บริเวณนี้นะครับ ตัวปั๊มไฮดรอลิก แล้วก็ด้านหลังบริเวณนี้นะครับ จะเป็นชุดยึดตัวบอดี้ด้านหลังนะครับ ด้านหลังเนี่ยก็จะมีกรองน้ำมันเครื่องอยู่หนึ่งตัวนะครับ โอเคนะครับ ขอบคุณครับ